หมายความว่าไงป้อง ตกลงว่าเมย์แค่หายไปหรือว่าเมย์ตายกันแน่
คือตอนแรกเนี่ย เมย์หายตัวไปใช่ไหม แล้วทุกคนทุกฝ่ายก็พยายามตามหาตัวเมย์ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ หลังจากนั้น ป้าเมย์ ป้าของเมย์ก็เสียชีวิตนะ
เพราะเมย์มันไม่เอาไหน เมย์ทำให้เรื่องมันแย่ไปหมดเลยอะ เมย์ขอโทษ เมย์จะกลับไปหาป้า เมย์จะกลับไปหาป้า เมย์ต้องกลับไปหาป้า
แล้วหลังจากที่ป้าเมย์เสียได้ประมาณเกือบปี ตำรวจก็เจอหลักฐานว่าในวันที่เมย์หายตัวไปมีคนคนหนึ่งมันพยายามสะกดรอยตามเมย์ แล้วตำรวจก็ขยายผลจนจับตัวไอ้คนนั้นได้ ว่ามันชื่อไอที แล้วมันก็สารภาพกับตำรวจว่า มันฆ่าเมย์แล้วเอาศพเมย์ไปทิ้งในป่า
มันฆ่าเมย์เหรอ ฆ่าเมย์ตายอะนะแล้วแล้วนี่คืออะไรอะ ถ้าเกิดเมย์ตายไปแล้วแล้ว เมย์เป็นผีเหรอ
ก็ไอทีนั่นน่ะ มันบอกว่ามันเอาศพเมย์ไปถ่วงน้ำที่บึงในป่า ซึ่งทุกคนก็พยายามงมช่วยกันหาแล้วหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
เขาใช่ไงจะเจอได้ยังไงในเมื่อยังอยู่นี่ไงเล่า
ป้องไม่รู้นะว่าเมย์เจอเรื่องอะไรมาบ้างแต่ถ้าเมย์พร้อมเมื่อไหร่ เมย์เล่าให้พวกเราฟังได้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ไม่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 มีอะไรจะเล่าให้ฟังมันมันไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะป้องป้องจำที่เมย์โทรหาได้ไหม เมย์กำลังขับรถกลับบ้านแค่นั้นเลยอ่ะ แล้วจู่ๆเมย์ก็ข้ามเวลามาห้าปีอ่ะมันแค่นั้นเลยอ่ะป้อง
เมย์แน่ใจหรือเปล่าเมย์แน่ใจนะว่ามันไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นหรือเมย์ไม่ได้หมดสติแล้ว
ไม่มีป้องไม่มีเมย์อยู่นี่ไงมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเมย์แค่ขับรถอย่างเดียวขับรถผ่านอุโมงค์เมย์แค่รู้สึกแปลกๆแต่เมย์ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเมย์ถึงถึงข้ามเวลามาถึงขนาดนี้เอ้เมย์ไม่รู้เลยอ่ะ
นี่แกได้ยินในสิ่งที่แกพูดอยู่หรือเปล่าเนี่ยเมย์ ว่ามันไร้สาระแค่ไหน
ฉันพูดความจริง
ป้องเชื่อมันเหรอ
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะนะ เมย์ แล้วเมย์จะเอายังไงต่อ
เมย์อยากคุยกับคนที่มันจะฆ่าเมย์อะมันถูกขังอยู่ที่ไหนอะป้อง
ทำไมล่ะเมย์
เมย์อยากคุยกับมันเมย์อยากรู้ว่าว่ามันทำทำไมเขาจะฆ่าเมย์ทำไมจะทำไปเพื่ออะไรหรือว่าหรือว่ามีใครบงการเขาอยู่อะ
ไม่ได้หรอกเมย์ ไอทีมันแหกคุกออกมาเมื่อปลายปีก่อน แล้วมันก็โดนตำรวจวิสามัญตอนที่มันจะข้ามชายแดน มันตายไปแล้วเมย์ พี่ไม้ขายบริษัทไปแล้วเมย์ขายไปได้เกือบปีแล้วนะ
ขายบริษัทของป้าเนี่ยนะบริษัทอสังหาอันดับหนึ่งที่ที่มูลค่าเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ยนะมันขายไปเนี่ยนะ ไอ้พี่ไม้มันคิดอะไรของมันเนี่ย
เมย์ก็รู้ดีนี่พี่ไม้เขาสนใจอะไรที่ไหนอะหลังจากที่ได้มรดกขายอะไรได้พี่ไม้ก็ขายหมดเริ่มจะขายบ้านขายสมบัติต่างๆของป้าเมย์แล้วสุดท้ายก็นี่ไงขายบริษัทแล้วตัวเองก็หายหัวไปอยู่ไหนก็ไม่รู้
ก็คงจะนอนเมา อยู่บนเรือยอชต์กลางทะเล หรือไม่ก็ผลาญเงินอยู่ในบ่อนแถวมาเก๊า แกก็รู้จักนิสัยพี่ไม้ดีนี่ ทีนี้แกรู้หรือยังล่ะ ว่าทำไมพ่อแกถึงฝากฝังบริษัทนี้ไว้กับแก ทั้งที่จริงๆแล้วแกมันก็คนไม่เอาไหนเหมือนกัน
แก้ว
พอแล้ว เมย์ จริงๆป้องว่าป้าเมย์คิดถูกแล้วนะ ตอนแรกป้าเมย์ไม่ได้จะยกมรดกอะไรให้พี่ไม้เลยนะ ท่านเขียนพินัยกรรมไว้ ว่าให้พี่ไม้ตามหาตัวเมย์ให้เจอ แล้วมรดกทุกอย่างก็จะยังเป็นของเมย์อยู่ จนกว่าจะมีหลักฐานว่าเมย์เสียชีวิตแล้วจริงๆ
มันตามหาเมย์หรือเปล่า
แต่ที่ป้องบอกว่า ไอ้คนชื่อทีมันสารภาพกับตำรวจว่ามันฆ่าเมย์นั่นแหละ พี่ไม้มันเอาเรื่องนี้ มาเป็นหลักฐานแล้วไปเคลมมรดกทั้งหมด
ไม้มันทำแบบนี้ได้ยังไงอะ มันทำแบบนี้ได้ยังไงอะ
ไม่เป็นไรเมย์